สวัสดีทุกคนในวันนี้ทัพไทยก็จะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Acid Escape ในเกม Roblox กันเนาะโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าไปสามารถจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าโอเคมาดูกันเลยครับโอเคเกมเริ่มแล้ว มา แบบนี้ก็ทัพไทยก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนาะเล่นไปแค่2รอบเองจากนั้นก็ทิ้งห่างนี่ทัพไทยก็กลับมาเล่นแล้วเนาะ โอเคมาดูกันว่าทัพไทยสามารถจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า โอเค อุ้ยตกยังไม่ตกก็แค่แบบ หล่นไปนิดนึงอะนะ ตกกับหล่นก็เหมือนกันหรือเปล่า มาแบบนี้ไม่ได้เล่นนานละถ้าไปอาจจะไม่ชินด่านนิดนึง เอามีคนตกลงไปคนด้านหน้าสุดเลย มา ตรงนี้ต่อไปก็อยู่หน้าสุดแล้วนะมาทางลัด ไป อ๋อตรงนี้ต่อไปต้องไปกดปุ่มเสียสละเพื่อเพื่อน เพื่อนไม่ต้องเราทำเอง อึ๊บโอเค ผู้หญิงกด ดึง มาละอยู่หน้า มาเร็วมาเร็วเหลืออีก7คนนะตอนนี้ ทุกคนสังเกตเห็นไหมน้ำกรดมันมาแล้ว รีบขึ้นไป เลือกแผ่นนี้เพราะว่ามันเป็นแผ่นเดียวที่แบบ ที่มันไม่ได้โปร่งใสแผ่นอื่นที่มันไม่ได้แผ่นอื่นที่มันไม่ได้โปร่งใสนี่ใครไม่รู้นะ จะลักไก่ขึ้นไปสักหน่อยเฮ้ยเกือบ มาอันนี้ไปขึ้นไม่ได้เลย <laughs> ลักไก่จำได้ ถ้าคนถ้าไปก็ลักไก่ ถ้าไทยจำลักไก่ ไป อันนี้ เรามาเจอกับแมปที่มันไม่มีความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์นะ มีแผ่นอิฐลอยได้ด้วย ตรงนี้ต้องระวัง ร่องนี่คือแบบอันตรายมาก มา เหลืออีก3คน3คนจะรอดหมดไหม หรือว่าจะรอดแค่ตาไฟคนเดียว หรือว่าตาไฟตายแล้วที่เหลือรอด เป็นไปได้ อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะจบ รีบจบเถอะ3คนนั้นมันอยู่ไหนอะ เห็นยังไม่ขึ้นมาทียังไม่เห็นเลยนะ เอานั่งไงผู้หญิงผมชมพู เหลือบๆมานิดนึงเมื่อกี้ โอ้ยต่อไปก็แหลกด้วยนะ มีป้ายหยุด ถนน เราทำไมอยู่ตรงนี้สูงจัง ต้องไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหม คนหนึ่งตายไปแล้ว เหลือแค่คนเดียวนั่นไงผู้หญิงผมทอง ตามตามกันมาตามตามกันมา <coughs> ต้องไวค่ะใครไม่ไวนี่คือตาย ตัวใครตัวมันแล้วกันเกมนี้ ผู้หญิงผมทองอะไรมาเร็ว ตรงนี้เป็นทางชันอยู่นะน่าจะแบบ ยืดเวลาที่เราจะไม่ตายได้อยู่ ผู้หญิงมาเร็ว ไปขึ้นไป ขึ้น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  ไปผ่านละ มาเข้าบ่อนี้กัน รอผู้หญิงคนนั้นก่อน ผู้หญิงผมทองขึ้นมายังอะ นี่ไงมาแล้ว นี่มาเร็ว โอเคเราล็อกกัน2คนเยี่ยม มาถึงเกมที่2ทุกคน ว้าเกมที่2ก็จะรอดเหมือนเดิมไหมมาดูกัน มาต้องกระโดดบนนี้ ผู้หญิงผมทอง ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเสร่อ ชื่อว่าแอนนา ฉันต้องไปที่1ค่ะเธอไม่มีสิทธิ์ มาชิงที่1ฉัน ตกลงไปนี่คือพลาดนะนี่ก็ตกลงไปคือตกไปเลยอะ เอาง่ายๆอย่าสะเพร่าแล้วกันออปปี้ไม่ได้ยากแต่ว่าถ้าตกก็ตกเลย คือห้ามสะเพร่า ต่อไปก็ยังมีคนสะเพร่าอยู่เลย ว้า มาเร็ว อาจจะเห็นภาพกระตุกนิดนึงนะทุกคน พอดีไปเล่นเกมอะไรก็กระตุกหมดอะ ยิ่งอัดอยู่ด้วยมันยิ่งกระตุกเข้าไปอีก หรือว่าปรับภาพสูงมันก็เลยกระตุก มาต่อไปมากดอันนี้ก่อน ผู้หญิงเดินไปเลย กระโดดยองๆไปจิงโจ้เลย อ๋อแหมมันให้กูเปิด อีนางสตอนี่แม่ง อึบ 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 ขึ้นไป ฉันต้องได้ที่หนึ่ง คนมันน่าฉันต้องได้ที่หนึ่ง อีกนานไหมพอจะถึงเส้นชัย กูจะแหลกตายซะก่อนเหลืออีก10คนอุ้ยด่านนี้รอดเยอะกันเยอะเนาะ เหลือ9แล้ว ทยอยตายไปแล้วช่วงนี้ ด่านนี้เป็นธีมเห็ดม่วงๆด้านบนน่าจะเป็นทางออกที่แท้จริง ขึ้นไป มาผ่านละ ร้อยผ่านแล้ว มาลงไปเลยแล้วกัน ไม่กวนตีนลาวาแล้ว map ต่อไป map Winter โอเคน่าจะเป็น map ที่มันไม่ซ้ำนะ โอเคเริ่มไป รู้สึกว่าแบบนี้ยากเอาเรื่องเลยนะ แต่ว่าจะยากขนาดไหนกันเชียวโอเคตรงนั้นเป็นจุดเริ่ม มาขึ้นมาด่านนี้กระตกกระตกเลยต้องระวัง ต่อไปก็ยังไม่รู้กี่รอบนะตกแล้วตกเลย อุ้ยเกือบ บางทีไอ้ที่กระโดดสูงต้องระวังต้องใช้ดีๆทุกคน ใช้พลาดนี่คือตายได้ อยากปีนเลยอ่ะปีนได้ไหมปีนได้ <laughs> ทัพไทยลักไก่ มาตรงนี้ ใช้มุมมองแบบนี้จะได้ง่ายขึ้น ต้องหลบหลีกหิมะ ขณะเดียวกันต้องระวังไว้นะ อาจจะตกได้ไม่รู้ตัว เหลืออีก9คนอุ้ยนี่ระวัง ระวังตก ตกแล้วคือแจ็คพอต นี่ไง โอ้ตกอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูระเบื่อ ทำไมกูต้องไปเริ่มใหม่ด้วยวะฮะ เกลียด กระตุกก็กระตุกอ่ะโอ้ยเริ่มใหม่อีก คนอื่นก็ไปถึงกรุงเทพมหานครแล้วกูยังอยู่ สงขลาอยู่ เพราะกูเริ่มที่สงขลา สองคนสุดท้าย อีกคนนึงอยู่นู่นโอ้รอฉันด้วย ไม่รอหรอกอีกคนนึงบอก น้ำกรดน่าจะใกล้มาแล้วนะ แต่ภัยอ่ะมีแต่ต้องรีบ ปึ๊บโอ้ยยังไงมาแล้ว โอ้ยน้ำกรดทำไมมาถึงได้เยอะขนาดนี้คะ มันสิ้นโลกแล้วไง ไปต้องรอด ฉันต้องรอด รีบกระโดดไปรีบกระโดดไป ผู้หญิงไปนู่นแล้วอะ โอ้ดูน้ำดิมาไวมาก รีบข้ามรีบข้ามรีบข้าม นายวินเทอร์นี่ยากเอาเรื่องเลยนะ ข้ามทีละสองได้ไหมเออ อ่ะแซงละ เออ ต้องมันได้อย่างนี้ โอเค ถึงคนแรกเฉย เอาอีกคนนึง ตก เอาเพื่อน ฉันจะทำบุญไปให้เธอนะลาก่อย เธอตกลงไปตอนสุดท้ายอ่ะโอ้โหตายตอนจบไปเธอ โอเคก็เป็นอย่างมากทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครก็คงเป็นเพียงนี้แหละใครจะชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตามให้ภายนอกสำหรับคลิปนี้เพียงนี้แหละไปละจ้าบ๊ายบาย